ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วนะครับ ก็ จะได้ขออนุญาตนะครับ
ก็สบายดี
โอ้ยธรรมดา
ธรรมดา เป็นกระเดือดเลยบ้าง
เป็นหัวหน้าก็
พ่อสบายดี เมื่อวานนี้ไปขอนแก่นอ๋อดีเลยฮะไป อ๋อเกิดประจำเดือนประจำเดือน
ตักบาตรวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญ หัวหน้าส่วนราชการ ติสรเนนะสห ปัญจศีลา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
โตสัมมาสัมพุทโธอะระหะโตสัมมา
พุทธังสร
ณังคัจฉามิ
ธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
สัง
สังฆัง สรณังคัจฉังคัจฉามิมิ
ตติยัม
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ปาณาติปาตาเว
ปาณาติปาตา เว
ปาตานาเว
สังเกตดังนี้ จากมาตรกรรมหลักซึ่งจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินการ
ชัยมงคลแด่ สมเด็จพระญาณสัง เนื่องในวันคล้ายวันประสูติแห่งพระกุศล ที่
เยชยันสุชยมังคล เย เส เส วิ ธรรมะ
โมสามจบพร้อมกันนะครับโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตานิมะยังพันเต อิมานิโอตาทัสสะโอโนชานิภัตตานิภัตตานิปฏิคันหาตุปฏิคันหา
ทานในพิธีนะครับก็เข้าถวายภัตตาหาร พระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดวัชระรัตนนิมิตร